สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางพาราค่ะ มื้อนี้มีกินมีใช้แชนแนลนะคะ เอาอันป่าข้าว ข้าวไร่ค่ะ หว่านได้ 1 เดือน 1 เดือนพอดีพอดีค่ะทุกท่านค่ะ ปลูกหว่านได้ 1 เดือน ในแปลงอันยางพารานะคะ ยางพาราที่เห็นอยู่นี่ก็ได้อายุ 3 ปีแล้วค่ะ 3 ปี 1 เดือน ยางพาราที่เห็นอยู่นี่เอาข้าวไร่มาปลูกแซม แซมครั้งที่สองนะ ปลูกเป็นยางพาราปีแรกนี่ เอาข้าวไร่มาปลูกแซมค่ะ ปลูกในระยะเดียวกันนี่ละนะคะ ระยะเดียวกันหมายความว่าห่างจากต้นยางประมาณกันนี่ ห่างจากต้นยางประมาณ 50 เซนติเมตร บางหม่องบ่ถึงด้วยค่ะ ซ้ำค่ะ นี่ วางข้างๆ เลยค่ะ แล้วก็ผลที่เกิดขึ้นก็คือต้นยาง ถ้าในเบิ่งในลักษณะก็คือยังบ่ทันได้สมบูรณ์เหมาะสมกับ 3 ปีค่ะ แต่การหว่านข้าวไร่นี่ ดีคักเด้อค่ะนี่ ปีนี้โอ้งามคัก เพิ่นเอาอันปุ๋ยอันทางใบมาฉีดแล้วนะคะ ฉีดปุ๋ยทางใบ ได้อายุ 1 เดือนนะคะ การเอาข้าวไร่มาปลูกในสวนยางพารามีข้อดีคือ นอกจากจะได้ผลผลิต เอาข้าวไว้อยู่ไว้กินได้แล้ว จากเมื่อเฮาเกี่ยวข้าวออกนะคะ อย่าอันเขารากของหญ้า รากของเขานี่ โอ้ หลายคักเด้อค่ะ รากของเขานี่ เวลาที่เขาออกหากินนี่ เพราะว่ามันเป็นพืชระยะสั้นเนาะ เป็นพืชระยะสั้น เวลาหาอยู่หากินของเขานี่ ที่จะได้ผลผลิตนี่คือประมาณ 3 เดือน การหว่านข้าวในช่วงนี้ จะไปได้เก็บผลผลิตอยู่ประมาณวันที่ 15 ตุลาคมเด้อค่ะ หว่านถูกช่วงถูกจังหวะอีหลีนะคะ เพิ่นหว่านอยู่ประมาณวันที่ 20 นะคะ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ งามค่ะ เห็นบ่ค่ะ ปุ๋ยที่ใส่คือปุ๋ยทางใบ หลังจากหว่านข้าวได้แล้ว 2 มื้อ เพิ่นเอาอันยาคุมหญ้ามาฉีดนะคะ หญ้าก็เลยจะบ่ค่อยมีนะคะ แล้วการที่หญ้าบ่มีเนี่ย จะเฮ็ดให้ต้นข้าวแตกกอได้นะคะ การหว่านของเพิ่น ระยะในการหว่านดี พอดีเลยค่ะ ในความคิดของมีกินมีใช้ถือว่าพอดีคักนะคะ ตรงใดที่ต้นข้าวมันห่างเนาะค่ะ จะแตกกอ เห็นเนาะค่ะ เริ่มแตกกอได้สอง สาม สี่ ห้าแล้วนะคะ บางต้นนะคะ บางต้นก็ได้สองได้สามนะคะ แตกกอดีเด้อค่ะ ข้าวไร่นี่ ผู้ใดได้เอาไปปลูกนะคะ ถือว่าดีเลยนะคะ นอกจากจะได้ข้าวไว้กินแล้ว ได้ฟางได้รากของข้าวไว้ ให้เป็นปุ๋ยพืชสดให้กับต้นยางพารานำนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดนะคะ ที่คิดว่ามองหาพืชที่จะไปปลูกแซมในสวนยางพารา ข้าวไร่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเด้อค่ะ ดีคักก็คือปลูกข้าวไร่นี่แหละ เป็นสิ่งที่มีกินมีใช้มักนะคะ ชอบอยู่นะคะ ชอบเอาข้าวไร่มาปลูกแซมในสวนยางพาราค่ะ เพราะว่ามักหลายราก แล้วกะฟางไว้คลุมโคนของต้นยางพารานี่ค่ะ เฮ็ดให้ต้นยางของเฮาได้ เขาเอิ้นว่าได้ผลพลอยได้เด้ค่ะ ได้ผลพลอยได้คักอยู่นะคะ หากท่านใดมองหาพืชที่จะเอามาปลูกแซมในสวนยางพาราอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือเอาไปเลยค่ะ ข้าวไร่นี่แหละค่ะ ยิ่งคนใดที่บ่มีนาเฮ็ดนี่ โอ้ย มีตั้งแต่ไฮ่ ข้อยบ่มีนานี่ โอ้ย ดีหลายๆ ค่ะ เอาไปปลูกแซมเลยค่ะ นะคะ แต่เอาให้ถูกพันธุ์เลยค่ะ พันธุ์ข้าวไร่ก็ต่างหากเด้ บ่แม่นว่าไปเอาข้าวนามาปลูกนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ ถ้าอยู่นานี่เขาก็จะต้องการน้ำเยอะคักกว่าข้าวไร่ค่ะ ข้าวไร่ไม่ต้องการน้ำเยอะเท่าข้าวในนา ถ้าข้าวในนาเขาก็จะต้องการน้ำเยอะคักนะคะ ในการขัง แต่พื้นที่ที่มีน้ำขังบนไร่ก็เหมาะกับข้าวไร่คือกันค่ะ เพราะว่าข้าวไร่ถึงเขาจะไม่ต้องการน้ำเยอะ แต่ถ้ามีน้ำขังเล็กๆ น้อยๆ ยิ่งดีค่ะ ตามที่มีกินมีใช้เฮ็ดนี่ โอ้ย งามคักค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งในคลิปในช่อง ไปเบิ่งเลยค่ะ ไปติดตาม ไปค้นหาเบิ่งนะคะ ข้าวไร่ของมีกินมีใช้แชนแนลนะคะ เห็นจัดลงให้เบิ่งหลายช่วงหลายขั้นตอนอยู่ค่ะ เพื่อเอาเป็นแนวทางนะคะ ให้พี่ให้น้องนะคะ ชาวเกษตรกรของเฮานะคะ มองหาพืชที่จะปลูกแซมในสวนยางพารา หรือเห็นพืชที่มันเหมาะกับไฮ่กับนาของเฮานะคะ อันไฮ่กะจา นากะเทินนั่น โอ้ย ข้าวไร่นี่ชอบนะคะ เหมาะเลยนะคะ ท่านใดเอาไปปลูกนี่จะได้ผลผลิตที่ดีเลยล่ะนะคะ มีอันบางคนเพิ่นเอาไปปลูกในไร่นะคะ ก็มีคือกันนะคะ ที่มีกินมีใช้ เห็นทางผ่านไปผ่านมานะคะ จะเห็นเพิ่นเอาอันข้าวไร่ไปปลูกตรงที่น้ำขังนะคะ น้ำขังในไฮ่ในภูของเพิ่นนะคะ โอ้ย ถือว่าเพิ่นมาถูกทางเลยค่ะ ท่านที่เอาข้าวไร่มาปลูกนะคะ ฝากพี่ฝากน้องนะคะ สงสัยอันใดนะคะ อยากฮู้อยากเห็นอยากถามนะคะ ฝากข้อความไว้ใต้คลิปของเฮานะคะ เฮาจะเอามาบอกทุกท่านนะคะ ตามประสบการณ์ที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำในรั้วในสวนของตัวเองนะคะ เอาเป็นที่ประจักษ์ให้เห็นภาพเห็นมุมมองนะคะ เอาไปปรับใช้ในรั้วในสวนของตัวเองเด้อค่ะ ท่านใดมีที่มีทางนะคะ ที่เหมาะกับสภาพที่มีกินมีใช้ ให้ความรู้ให้คำแนะนำไปนะคะ เอาไปปลูกไปทำในรั้วในสวนของตัวเอง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็ยิ่งเฮ็ดให้ฐานะทางเศรษฐกิจของเฮา ความเป็นอยู่ของเฮาดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถึงจะบ่ได้มากมาย แต่ความเป็นอยู่ของเฮามีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ